ทุกคน อุ้ยเหนียวมือกูสิ
โอ้
ป้า มันอยู่นี่เบิดดอกหอยนี่แม่นเบิดบ่ได้เอามาหว่านเอาเด้อทุกคน พี่ลิ หามึง
นี่นี่แม่นเว้ย
กำลังเชิงกันอยู่
นี่ จะบ่คุมมือได้พู
โอ้เอาไปเอามาสิได้สองสามโลนะฮู้ ว้าหาจะเอ้ยฮู้
โอ้โหบอกไงบอกไง
นี่ โอ้หัวเข้ามา
ขี้เหล้าแล้วนี่ มีหยังก็ใส่หมดนะในตู้เย็นนะ
โอ้เป็นตาแซ่บอยู่บ่จ้า
ปาที่ต้น
ปาด เดี๋ยวซีมึงหอย
มันคืออิหยังน้อยำอิหยังกูวะ
ปล่อยหัวหอยเลยนะ พักก็บ่ครบทุกคน
โอ้ยซ้ำนี่ก็ เหลือแล้ว
กูชิมก่อน เต็มเยอะเลยนี่
เอ่อเดี๋ยว อู้อีกเลย ยังบ่สุก
สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงกลางคืน พากันหิวข้าว หิวข้าวเพราะว่าเพื่อนเฮาอยู่ทุ่งนาหั่นนะ มันหากินง่ายบัดนี้ เพื่อนอยู่ทุ่งนาหากินง่ายก็เลยสิพากันไปอ่า เยืองหอยงมหอย พอได้กินยอดเนี่ยทุกคนเลย เดี๋ยวสิบ่ได้กินเลยนี่ เด็กเด้นี่ ฮะ ได้อยู่วิธีไปย่านผีติ ฮะ เคยอยู่บ่ไปเยืองหอยหาปลา โอ้ ตอนนี้เราก็ ย่างผ่าดงพงไพรมา หิวข้าวยามใดนี่มีแต่ย่างลงทุ่งนานี่ส่ำสิกินเลยทุกคนกบเขียดกุ้งหอยปูปลามีเบิด ไป
วันนี้ว่า
มีเด้ฝนมันตกนี่ มีอยู่ทุกคนเอ้ย น้ำคือขุ่นแท้วะ
นี่ไงโอ้เลย
หึ นี่ นี่เห็นบ่ทุกคนหอย น้ำคือขุ่นแท้วะ ฝนตกนี่แม่นมีเลยนะคันหอยนี่ บ่ได้เหยียบเขาเขาเด้อทุกคน คอยย่างไป โอ้ปลาหลายเว้ย
มานิดมาใส่ก็ได้
ใส่หยังเบ็ดกบนี่วะ
ป่า
เบ็ดปลา มามันเบิดแล้วติเฮามาบ่ได้ก็มีแต่ไห้นี่
ยัง
ฮะเบิดเดี๋ยวบ่จักหอยนี่
มันก็สิมีตัวใหญ่เด้อจัง
มืดอยู่ได้นี่ทุกคนเอ้ยน้ำมันคือขุ่นวะมันแนมบ่เห็นตี้หอยบัดนี้เห็นอยู่บ่ปกติมันจะเชิงกันนะหอยทุกคนเลยมันเชิงกันนี่ฉันสิเอาเลยเบิ่งเด้อวิธีหาหอยเด้อ
เขาบ่แม่นหอยมันบ่เห็นดอกเขานี่มันขึ้นหลายโพดอันนี้
หึ
เขามันเริ่มยาว
เดี๋ยวสิปิดกล้องตั้งใจหาดีๆก่อนทุกคนมันบ่ได้แนวนี้ไฟก็สิเบิดแบตนะฮะมึงเด้อปิดจังได๋ล่ะบัดนี้เอาเดี๋ยวปิดกล้องก่อนเห็นตัวหนึ่งทุกคนเบิ่งนี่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 
เหงาเสียบ่จักเนาะ
บ่มีดอก
บ่
มันต้องมีอีกวิลิแคมๆมันแคมๆมันมันงุมเอาตามแคมมันนี่เอามือซาวๆตามแคมมันก็มีไปนี่ก็พอได้ก้อยนะทุกคนนี่กูย่านปีงจับกูนี่ใครเอาตีนซาวเอาแถวหนองมันนี่มีนะวิลิ
บ่อยากแล้วที่บ่อยากงู
มันบ่มีงูเดี๋ยวจะไปอยู่น้ำมึงบ้าบ่
โอ้
มันบ่มีงูอยู่น้ำนะนอกจากงูป่างูป่ามันก็กัดบ่ได้
สิมายังฮ้อง
มันย้านบัดนี้มาและย้านจักสิมาหยังมาก็ได้ไฟก็สิเบิดแน่นะนี่ทุกคนเอ้ยฮะโอ้มืดขนาดว่าทุกคนฮะสองโมงนี่ทุกคนสองสามโมงนี่ไม่ได้อันนี้ได้นี่บ่ได้กลางเว้นนี่
คือน้อยความตาย
สองโมงนี่พากันมาเลาะเยี่ยงหอยสองคน
สามบ่
สามโมงบ่
แม่น
สามโมงนี่
สามมื้อ
นี่สามโมงพากันมาเลาะเยี่ยงหอย
คือบ่มีน้องนะ
ไปใช้น่ะห่อนใส่ ได้อยู่ทุกคนนี่เลย ได้อยู่น้อยหนึ่งได้บ่หลายปานใด ไปเฮ็ดก้อยหัวหอยกินขึ้นยาก ไปฮอดใช้น่ะ ทุ่งนาใช้น่ะบ่มีเปีย ไป เลาะไปเลยนี่กัน เดี๋ยวปิดกล้องก่อนทุกคน โอ้เห็นกระปูทุกคน โอ้ยเหนียวมือกูชนะ อุ้ยงูเหี้ย
<laughs>
งูปลา นี่หัวปลาคอมานี่
โอ้ย
มันบ่กัด กัดกัดอยู่แต่มันบ่มันบ่เป็นหยังหั่นนะ
เดี๋ยว
โอ้นี่เด้ดิ ขันจิ้ม มันกัดอยู่แต่มันบ่เป็นหยัง
เจ็บอยู่ นี่ก็จะน้อยนึงนะมันก็ได้สิ
พอได้อยู่ได้ทุกคนเลย ไม่ใช่พอได้เลย พากันมาหาหอยยามดึกเด้อไผมาเที่ยว บ้านข่อยเนี่ยข่อยสิพามาหาหอยเบิด เป็นซิกเนเจอร์ พอได้อยู่ พอได้กินอยู่กินเห็นงูหาไม่ตกใจเบิด ใจ เด้หอยเห็นบ่ นี่เห็นอันนี้มันเชิงกันอยู่ดุมนี่ น่ะเห็นบ่
<laughs> เบา เบาสาว
คันไฟฮอดน้ำนี่ได้หลาย
แม่น
ไฟเฮาเบิ่งที่นี่ไฟมันค่อยๆไปเดี๋ยวไปเอาแถวหลุมอีกทุกคน
ใช้โทรศัพท์ครับ
พอได้กินย้อนเด้อ เดี๋ยวเสร็จก้อยพอหอยแซ่บๆให้ทุกคนเบิ่ง มาได้อีกจุดนี่หลายเติบทุกคน นี่ โอ้พอได้กินหยอดเลยเด้อจ้า
โอ้ย เนี่ยบ่เห็น
หลายอยู่หลายอยู่หลายอยู่นี่ บ่ได้ซื้อมาปล่อยแต่นี่ ตั้งมาหาเอาเลยนี่ อยู่ในเมืองบ่ได้กินเด้อทุกคนสิบอก
โอ้ยนี่ได้เลย
ฮะ
นี่ได้เลย
อยู่ในเมืองบ่ได้กินได้แบบนี้นี่ มันบ่มีให้หา บ่ค่อยอยู่บ้านนอกบ้านนานี่มันก็พอได้กินย้อน หาหอยหากระปู ไฟนี่ติสิเบิดเลย มีแต่เฮาสิสรุปให้เบิ่งเด้อทุกคนตอนหาแล้ว
ว้า ดีดุม
เพราะว่าไฟมันสิเบิดก่อนแหละตอนนี้นะ เอาในจุ่มเดียว ว่าสิบ่ได้กินเอาไปเอามานี่หลายเลย
อย่างลงตามตามห้องเลย
หลายเลยแหละ เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างตามห้องไปเลยนะทุกคนเนาะมันอยู่ในห้อง
นี่
ห้องน้ำนี่เด้
มันเมาจัง
ฮะ
เนาะ ได้ลงมาฝนตกไป
อุ้ย นี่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 
เดี๋ยว โอ้แค่นี้ได้ นี่ให้ถุง นี่
อันนี้นี่มันอยู่ในบ่อน
โอ้ย ไม่ใช่เลย อ๋ออยู่ว่าที่หน่วยนี่แมน
หึ
เดี๋ยวไปดูนะ โอ้ว่าอีหยังบ่แมน
แม่นบ่ ฮะ
จังหวะอืม
อือ
อืมบ่ได้เนาะนี่
แถวนั้นเต็มอยู่ บ่แม่นตีหน่วยนะ
น้อง
โอ้ ทำสิกิน บ้านเฮา
โอ้
อันนี้เฮาเอาไปต้มนะทุกคนหอยเชอรี่นี่ ไปต้มล้างให้สะอาดก่อน นี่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  นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ โอ้ยย่างมานี่ก็จบแต่ที่อิดที่ลี่ผู้ โอ้สะอ่อนเด้
อืม
นี่ก็ปูอีกนี่ มีเบิดแทนนี่คันเฮามีอ่า มีไฟแห้งๆนะทุกคนแต่ว่านี่ไฟคือผู้ขี่นี่ ไฟโทรศัพท์อันนี้ โอ้กลัวทุ่งหน้าตัวนี้หลายบิลิ พัวน้ำมันมาสุดบ่นี่นะ
อืม
ฮะ ไปเอาค่อยๆเบิ่งไปนำกันเลยทุกคนเด้อ มันจะมีบ่อน้ำแบบ กระปูก็มีนี่ อยู่ทุ่งนานี่สิบ่มีปานใดโอ้มีอยู่ไดหลายบ่บ่ได้เหยียบเข่าเขาเด้อทุกคน เขาย่างให้มันถูกจังหวะมันมีอยู่ได้บ่หอยกัน พอได้อยู่บ่โอ้ สิบสี่น้อยหนึ่งเลย โอ้ เขาจะคือคอยแนมหามันจะอยู่แถวไปไหนทุกคนหอยน่ะ
โอ้อยู่ขางนี้
มีอยู่แต่กูคันลงไปหลาย โอ้ได้พอได้ต้มเลยนี่ปะ
เอาเหรอ
เออ พอนี่มันก็สามสี่โมงเพื่อเขาเห็ด เอาไปต้มต้มต้มใส่เกลือก่อนแล้วก็จิ้มออกมาแล้วก็ซอยซอยซอย
เด้อ มันตึง
ฮะ
จับป่าได้
ใส่
ไปเนาะ
ปลาคอ
ไปบ่
หึ
ไปมันเหรอ
ปล่อยมันซะ หลายเว้ย กูให้นั่นคือสิหลายบ่จักเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
โอ้
ป้า มันอยู่นี่เบิดดอกหอยนี่
อือ
แม่นเบิดบ่ได้เอามาหว่านเอาเลยทุกคน นี่ดิ หามึง
นี่นะไปยังนี่
สับลาบอยู่หอยนะ
นี่
ฮะ
นี่ดิ เรียกน้องอ่ะ
มาอยู่พี่เบิดดอกหอย หู
เนี่ยบางทีนี่มันจูบไป
โอ้แต่สะอ่อนขนาด นี่ โอ้ยผู้
เดี๋ยวมันอยู่นี่
ผู้
นี่เดี๋ยวแม่นเว้ย
กำลังเชิงกันอยู่
นี่ จะบอกมือนะพู
โอ้เอาไปเอามาสิได้สองสามโลเลยผู้ ว้าหาจะเอ้ยผู้
โอ้โหบอกไงบอกไง
นี่ โอ้กลัวเข้ามาแหละมันสิกินแหละ มันสิบ่ย่างมาได้บ่นี่นี่ มันสิบ่ถ่ายได้บ่นี่ทุกคนแต่มันหลายโพด โอ้มันอยู่บ่อนหัวต้นน้ำเมื่อกี้นี่
อืม
น้ำไหลมันอยู่นี่
โอ้โห
โอ้ โอ้ เก็บกิน ก่อยหัวหอยแซ่บๆนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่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 ตัวบักใหญ่นี่นะนี่นี่ยังติงเด็ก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 อย่างนี้นะนี่
นี่ตัวนี้
ผู้ โอ้
โอ้อี
แล่อิลิ รวยเลยนี่งมไปขายนี่
มาแล้วก็จบ
บูฮูเด้ผู้ แล่ มันอยู่เป็นพี่น้องมันเลยนี่ ฮะ หลายขนาด
อีก
ฮะ ฮะ กว่าเขาขัดตัวน้อยปล่อยเลยคือจังซี่นี่ โอ้มันเซิงกันอยู่เห็นบ่ทุกคน มา
ฝากอะไรสิบ่มีบ่ผังน้ำไหลอ่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวเขาจะเอามาอีก เบิ่งที่ผู้
โอ้ มาเบิ่งข้าเดียวว่า
ไปไปเดี๋ยวเขาจะมาหากินไหมเอาเบิดบาทเดียวมันก็ได้อยู่หรอก หลายขนาดนี่
ฝากมันมีห้องหลับอ๋อ โอ้ห้องให้หน้านะ
พอแล้ว หลายเลยทุกคนเอ้ย ย่างมาทางนี้แม่นจบเลยเมื่อกี้นี่นี่ บอกว่าไปเลยเขาจังพาหน้าแถวนี้บัดเฮาหิวก่อน ไปไปเจอกันอยู่เพื่อนทุกคนเดี๋ยวไปเกี่ยมเห็ดก่อนวันนี้ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการต้มนะทุกคนเนาะ
เอาใบใส่หรอบ่
บ่แม่นต้มกระทบมันมันอยากอันนี้ได้ทุกคนพอเฮาสิจีบเนาะ นี่ดิหน่วยใหญ่เติบอยู่ สุกแล้วกลัว ปรุงแล้วก็ไปผ่าน้ำอีกให้มันเย็นไว้ ผักกระตั้มมีตามเกิดนะทุกคนเนาะผักปลูกเองเบิดแทนเอาเดินบางน้อยแล้วก็ปลูก
ดูตัวนี้มีกี่เถอะ
นี่ก็ปลูก นี่ผัก
มื้อหน้าเราก็
เดี๋ยวเฮาสิก้อยหัวหอย
ใส่ ใส่นี่คนละอันที่งุ
ก้อยหัวหอยเฮ็ดแบบคักๆอยู่อยู่ไทยยังบ่ได้กินนะนี่อยู่กรุงเทพอยู่อเมริกาก็บ่ได้กินอีก หอยเนี่ยมันมีแต่ ลาวไทยเวียดนี่บ่วะ
นี่
หอยเชอรี่นี่
บ่ให้หอยนี่นี่บ่
หอยเชอรี่นี่
มีแต่ลาวกับไทย
แต่กี้ฮะสิว่าจะฟังเลยทุกคนหอยเชอรี่นะหลายเวลายามเขาเฮ็ดนาน่ะมันแพร่ เขาเอามาน่ะเป็นกระสอบเป็นกระสอบเขาเอาไปถิ่ม
เขาว่าหอยเชอรี่บ่แม่นหอยที่ต้นกำเนิดไว้อยู่ลาวเดะ
ก็บ่แม่น
ต่างประเทศพู้น
มานี่แบบเขาส่วนถิ่มตลอดแบบเขาไปถิ่มตลอดมานี่ก็คนเขาบ่ฮู้จักกินนะเขาว่ากินแล้วมันเมาแต่กี้เขาบ่ฮู้ แล้วมาบัดนี้ประมาณห้าหกเจ็ดปีหลังนะแต่คราวนะ เขาเริ่มแบบเอาลองมาจิ้มเอาตามออกแล้วก็เอาไปใส่ในตำส้ม เอาเชี่ยบัดนี้ดับหอย
<laughs> ตะกี้เนาะแบบเต็มอยู่อยู่นำแบบอยู่น้ำอองมันขึ้นน้ำเสาน้ำอันเนี้ยนะ
กูอยาก มันหลายโพด แม่นมันหลายบ่มีไผกินเลยแต่ข้าวนะ
เออ
เดี๋ยวนี้ฮะแบบโอ้อยู่เวียงขายโลนึงสี่ห้าสิบพันหอยเชอรี่
หอยหลับ
บ่ย่างเลย
เดี๋ยวนี้เขาอยากให้ป้าเนาะปลาหมอคางดำมาแพร่อยู่ลาวนี่ อยู่ไทยหามเอ้ยเป็นหมื่นเป็นล้านโตพูส่วนถิ่มนำเอารถจกนี่ตักถิ่มตักถิ่ม
ตัวตัวนึงเท่าไหร่
ปลาหมอคางดำ
แบบปลานิ่นนี่นะ
โตมัน มันเป็นแบบปลานิ่นนี่แหละแต่เขาว่าซีนมันบ่แซ่บ มันหลายมึงบ่เห็นบ่ มันหลายแห้งขนาดน่ะโอ้ข่อยอยากให้มันมาแพร่อยู่ลาวเด้
แต่จะว่าหมอหัวปู
เลยสิให้เบิ่งเด้อเขาบ่กิน ปลาหมอคางดำ
เอาว่าตอนนี้โตเท่าไหร่เขา
บ่ได้โตเสือน้ำแบบมันหลายโพด
โอ้แม่น
เขาเอาถิ่มมันเขาจะบอกนี่นะ เห็นว่านี่ล้นเบิดเขาบ่กินเขาส่วนถิ่มส่วนถิ่ม
อืมแม่น
แต่มันเป็นแบบนี้ปลาหมอนี่ เด้
แม่นเห็นเขาแบบ
บางทีเขาไปส่วนถิ่มได้นี่
เออ มันเป็นหยังบ่แซ่บบ่
ฮะ
มันก็เดียวกับปานนี้
มันก็น่าจะบ่แซ่บติว่าจะได้หรือว่าหรือว่ามันกินแบบแนวสกปรกอีสางไปแน่นี่นะนี่
เพราะว่าเสียงบ่เสร็จ บ่ได้มันกินแต่ซีนไหน
แม่นบ่
เออกินแต่ซีนแบบปลาดุกเลยนะ กินปลา
มันทำลายเนาะเนาะมันทำลายระบบนิเวศเนาะ
กันเอง แม่น
หิวข้าวแล้วก็ตาแดง
ตอนนี้เราก็อ่าต้มแล้วก็จีบออกให้เนาะทุกคนนี่ดิ ได้หัวหอยแล้วเรามาซอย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  เตรียมผักไว้ถาก้อยเดี๋ยวจักหน่อยเราสิซอยกันเลยทุกคนเลย วันด่าก็สามโมงบ่ทันนอนอยู่ด่าคือบ่นอนลูก ไป
กินหอยบ่ได้
เดี๋ยวเราสิซอยหัวหอยกันเลยทุกคนเลย
มากินผักหวย
อย่าลืมหาเงินนะในวิก
ตอนนี้เราก็จีบแล้วก็เตรียมแล้วเรียบร้อยนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราสิมาก้อย นี่ก็คือผักที่เราเตรียมมามีอ่า ตามสวนนี่แหละ
อ๋อ
เน้นผักหลายๆ เน้นเป็นนัวแล้วก็กำลังขัวเขาไว้ทางนั้นมาฮดเสร็จแล้วอ๋อเบิดนั่นแหละ ปลาแดกซูนี่ปกติปลาแดกใส่เออตัวนี้เอาตัวนี้ มันเค็มโพดของซู
ดู
ใส่ไปเลยก็ได้
ลงเลยเนาะ
อืม
โอ้หอมเลย
ขัวข้าวขัวใส่แบบสดๆ ผงนัวนี่ต้องเน้นเนาะ น้ำลายแตกซัวๆ เอาเผ็ดบ่ อ๋อถ้ามันฟุ้งใส่ตาเจ้า
เผ็ดนั่นแหละวันดามากินเผ็ดเนาะ
ปลาแดก
เอ้า
ของเมียโซพนัว
แบดเบิร์ด
แบตยังเบิด ไม่ได้เบิดนะ หมักนาวเบิดสำหรับว่าเคียงเคียงก็บ่มี
มาพริกบุติตาสิ อืมขาวดังเพิ่น <laughs> แม่
โอ้
อืม นัวตัวใดนัวตื่ม โอ้เสียใจ เสียใจสม
มันเป็นสูตรให้แม่บุญล้ำ
เสียใจมุดาอีกว่านี้เอ้า
เอามือคนของนี่
เบิ่งแม่เพิ่งพี่มึงจะถ่ายเบิ่งหน้ากูว่าติพี่
อืม สูตรขี้เหล้าแล้วนี่ มีหยังก็ใส่หมดนะในตู้เย็นนะ
โอ้เป็นตาแซ่บอยู่บ่จ้า
ว่าที่สุด ปาทู
บ่ได้ซีมเบิ่งของ
มันคืออิหยังน้อยำอิหยังกูวะ
ก้อยหัวหอยเด้อนี่ ผักก็บ่ครบทุกคน
โอ้ซ้ำนี่ก็ เหลือแล้ว
กูชิมก่อนเด้อกูเป็นคนเฮ็ด
ผลงานโทรศัพท์ โทรศัพท์แย่
โอ้ เต็มเยอะเลยนี่
เออเดี๋ยวเถอะ อู้จังได๋
อืม
ยังบ่สม
อืม
ถ่ายรูป
กูกินผักนี่สมไม่ได้เลย แค่สมเป็นบ่ ฮะ
มือกล่องน้ำลายแตก
สมกินอาจจะบ่ได้แหละ
เบิดแล้วบ่
เนี่ย
เพราะว่ามันสองสามโมงเลยทุกคน
นี่บางเนี่ย
คือว่าซั่น
จังนะ
นี่ครึ่งหนึ่ง
เฮ้ย
เออ
ในมือเบิ่งอันนี้
นี่
โอ้บ่มีเออ
เอาตัวนั้นมันเป็นหยัง
โอ้อยากได้ความสวยมาเสียมือคุย
พอแล้ว
นี่วะ
โอ้ย
อันนั้นมันเค็ม
มีกินนะบ่เดี๋ยวนะ
ปลา บีอยากซีมนี่กูเบิ่งเก่าคู่
โอ้ อืม ได้อยู่
โอ้คำใหญ่ดีวะนี่
หลายโพด หลายโพด
มันสิย่างเมื่อไหร่ไหน
โอ้โห
จะได้
อืม อืมเจ็บแขว
ได้อยู่บ่ ได้อยู่ไป
ครับครับ
หาบอลกินดิบัดนี้
หัวอีหยังคือขิว
มาไหมสลิง
น้อย
กินอยู่ไหนก็ได้ไป
วันด้ายังพันนอนจ้ะ ได้
บอกมาเพิ่ม
โอ้นี่ซะกู โอ้ กูคิดว่าจะมีเขาลาย มันดิ
อีหยัง
มันด่าคือนอน
หัวหอย
ก่อย
ก่อยหอย
ปลา
เดี๋ยวกินก่อนทุกคนพูดออกมา
หอยหน้าวะ
ไม่ไปงมเมื่อกี้นี่
อืม
เอาไหม เข่ากันแต่โอ้เสียดายเข่าดิ เข่าใจวายอยู่ โอ้ใส่จะหิวแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ขากไว้
ไม่สุกบ่
สุกแล้วเนาะ
มันก็จมเลย
ได้กินบ่
สุก
ได้อยู่ อืม
อันนี้กินได้อมให้แล้ว
อันนั้นให้กินบ่ได้บันไดสิวะ อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาหากินง่ายทุกคนอยากกินหยังก็ได้กินมื้อหน้าสิเอาอ่า เบ็ดกบกับบ่าวหำน้อยก่อน
มีเสยเนาะ
เอามาใส่อยู่นี่
มันใจเวทป่าต้องยามด้วยแต่ยามด้วย
แม่นเนาะ เดี๋ยวกินก่อนทุกคน
เผ็ด